โอเคแล้วกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็กลับมาอีกครั้งกับ Crisis Action นะครับ ก็ขอขอบคุณน้องเขานะฮะที่บอกผมว่าไปลบเกมออกแล้วโหลดมาใหม่นะผมก็โหลดมาโอ้โหก็เล่นได้นะฮะ น้องเขาบอกว่าไปหาโปรแกรมที่ว่าแบบแฮกเคสแฮกเกมแฮกอะไร ผมไปดูไปดูมาแม่งเสือกมีแอปหนึ่งอยู่นะฮะมันเป็นแอปสำหรับ ตัวนี้มันเป็นไม่ใช่แฮกเกมนะเป็นแบบ ล้างข้อมูลเกมแล้วเราโหลดมาใหม่มันจะแฮกเงินให้นะฮะ ผมก็ มันมีในโทรศัพท์ผมเพิ่งไปเจอนะครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตอนไหนนะฮะ ก็ต่อไปเราก็จะเติมเงินกันต่อเลยนะฮะโอ้ผมเติมเงินมา 2,000 นะผมก็จะเติมไปนะครับ ตามจริงผมก็จะเติมตัวนี้แหละ แต่เงินวันนี้ผมเติมแค่มาแค่ 2,000 นะฮะ ตัวนี้มันหนึ่ง เฮ้ยมันก็ได้นี่หว่าอ้าวดำเนินการต่อสิผมกลัวมันเติมไม่ได้เห็นไหม มันเติมไม่ได้นะฮะสูงสุดมันได้แค่700แค่นั้นนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะถ้า700มันก็เติมได้นะไอสัตว์ดูนะฮะมันเติมได้จริงๆนะ700เนี่ย ผมดีใจมากเลยผมได้กลับมาเล่นอยู่นะเห็นไหมฮะ700มันเติมได้ผมจะเติมไป2ครั้งนะผมจะเติมถ้าคุณเติมคุณไม่ต้องกดอะไรนะอย่างนี้ไม่งั้นคุณจะ รอมันก่อนนะอย่าเพิ่งกดนะฮะ เห็นไหมถ้าอย่างนี้กดได้นะฮะ รับแม่งทั้งหมดเลยนะฮะโอ้โห60 วันโอ้โหได้ปืนมาเล่นโอ้โห3 วันผมจะเติมอีกนะฮะแต่เติม2 ครั้งเลยนะฮะ โอเคนะฮะแล้วเราก็มาดูกันว่าผมได้ปืนอะไรมาบ้างนะ ถ้าผมเติม700ก็เป็น พันเท่าไหร่วะมันก็ตังผมก็จะเหลือนะฮะโอเคดีใจมากเลยนะ โอเคนะก็โอ้โหได้มาถาวรเลยนะครับไอ้ยะ สุดยอด เพชรเราก็ VP5 นะฮะโอ้โหเพชรเราก็ 2,000 กว่าผมเติมอีกดีกว่านะก็เงินผมยังเหลือนะผมก็เติมแม่งเลยนะฮะโอ้โหอย่าว่าผมเมาเหอะผมดีใจนะฮะที่ผมเล่นได้ผมก็ได้ธนูถาวรมาแล้วนะฮะรับตอนรับมันวาเลนไทน์เลยนะฮะโอเคนะฮะ โอ้โหดีใจพูดยังไม่ถูกเลยนะครับ โอเคเพชรเราก็มาได้แค่ 3,000 แล้วนะฮะ 3,000 นี้เราจะไปทำโอ้โหผมก็ได้ธนูถาวรมาใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะโอ้โหถาวรจริงๆนะฮะโอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะ อยากได้มานานแล้วนะฮะ ลุ้นไม่ได้สักทีไอสัตว์มันลุ้นยากนะฮะ แล้วเราก็จะมาเปิดกล่องกันเลยนะฮะโอเคนะฮะ เปิดกล่องสัก2 ครั้งนะฮะ เปิดกล่องหนึ่งได้เหี้ยขี้กากมากเลยนะ ได้อะไรครับโอ้โห ผมเอาลุ้นเลยนะฮะโอ้โห จัดไปเลยนะครับโอ้โหโอ้โหสุดยอดมากเป็นไงล่ะครับ โอ้โหของดีซะเยอะในตำนานนะไอสัตว์ โอ้โหโคตรกากนะเอาอีกครั้งนะฮะมันได้อะไรครับโอ้โหมาดูกันเลยนะครับ ฮึบเออ AK ไอสัตว์ เย็ดแม่ไอ้ยะไอ้ยะโอ้โหเอามาอีกแล้วทำไมโอ้โห นะโอ้โห VIP ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ได้ขึ้น VIP เอาอีกครั้งนะ3 ครั้งไปเลยนะครับโอ้โหไอ้ยะสุดยอด ไอ้เหี้ยเอ้ยเกิด โอ้โหกว่าจะได้มานะขออีกปืนสิ เอามาทำไมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยโอ้โห แค่นี้ก็ดีใจหายห่วงแล้วนะครับ โอเคนะโอ้โหใจสลายมันกลัว ไม่กลัวอะไรนะกลัวไม่ได้เหี้ยอะไรนะโอ้โหปืนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ผมก็จะเปลี่ยนจากลูกซองจะมาเป็นปืนตัวนี้สิโอ้โหไอ้สัตว์โคตรแหลมเลยสไน มันให้มา3 วันโอ้โหเหี้ยเอ้ยเอ้าปืนถาวรไอ้เหี้ยถาวรจริงๆด้วยนะฮะโอ้โหมันสุดยอดมากเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ให้มาเล่นแค่3 วันเองนะผมจะเล่นตัวนี้นะฮะ โอ้ตื่นเต้นมากเลย ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น ไอ้เหี้ยอะไรวะ ไหน นี่นะฮะ นี่นะฮะโอ้โหใส่แม่งเลยนะโอ้มันสุดยอดมากเลยจอร์ด โอ้โห ไอ้เหี้ยมันเจ๋งมากเลยนะฮะโอ้ดีใจมากเลยนะ ได้มาสมใจสมใจอยากนะครับโอเคนะฮะโอ้ อยากได้อีกอย่างก็แค่ตัวละครนะ ผมจะมาเปิดไอตัวนี้ดีหรือเปล่านะฮะ400เพชรแม่งเพชรไม่ถึงวะเฮ้ย เดี๋ยวผมตังผมจะเหลือเท่าไหร่วะผมเติมอีกนะมันจะได้หรือเปล่านะฮะก็ลองเติมกันไปดูนะฮะเผื่อมันได้นะเติมไป300แต่ให้มันจะให้มันครบ2,000นะโอเคนะฮะไม่สำเร็จนะฮะยอดเงินไม่พอนะครับโอเคเราก็มาลุ้น อะไรวงล้อพิเศษกันดีกว่าเนาะเผื่อได้แจ้งวันแจ็คพอตอย่างนี้นะ ฮะ กูรู้นะไอสัตว์ไอ้เหี้ย เอาไปเลยนะฮะ1 2 3โอ้กูอยากได้ปืนว่ะ4เอ้ย4เอ้ย6 7เอ้ย8ปืนเถอะเอา10เย็ดเคไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะฮะก็เอาไปอีก15เพชรก็แล้วกันนะอีหนูเอาอีกเลยเอาแม่งหมดเลยนะฮะ กูจะได้เหี้ยอะไรกูขอแจ็คพอตกูได้ขอปืนก็ได้นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ นี่กูอยากได้ตัวนี้มันเข้าใจไหม นะฮะ ก็อย่าไปซีเรียสกันนะโอ้โห จบเกมนะฮะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะเอาไว้วันหน้าจะมารีวิวปืนใหม่นะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ